ดูสภาพแล้ว โอ้ทางอนุสม โอ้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 ยเหี้ยอันนี้ออกเลย
พาจดเฮาเฮาเฮาบ่
มันเกือบ
เฮาบ่เคยเฮาบ่เฮาบ่เคยคิดยากขนาดนี้
มึงเบิ่งเร่งรถเสียของเขาก็คือขี้กระเดียนเนาะ
เบิ่งเขาเขาไปดังติดของเขานะ
ดูสิครับผู้คน นี่คือ location แรกนี่ครูมาซิดก่อนเขานะโอ้นี่ประมาณป่าเขาเป็นมันเครื่องโลแล้วเนาะไปยักกับปรากฏหน่อย
โอ้ปลาดุกสู
จับมั้งไหมจับมั้งมัน
โอ้ปลาดุกยัง
ปลาดุกโอ้ย
โอ้เอามึงจะกระสุบเขาเอา
นี่ปลาดุกปรากฏน้อยคือตาบูซี่ไปเซิร์ชเจอลงห้องแล้วเอาจะไปเซิร์ชเบ็ด
แม่นซาวาโตซาวาโตน
อ่าตอนนี้จิโน่ว่าใช่แล้วเนาะตัวนี้มังมังมาดของจิโน่เนาะตอนนี้เนาะร่างแรกของโมของเฮาจิโน่เนาะ
ค่อยๆไปเจอหัน มันจะมีน้ำเขาใช่ทางนี้โอ้
ร่างแรกของจิโน่เนาะ
อะไรเนาะหาเบิ้งหาเบิ้งโอ้หาเบิ้งคนนักเลย
ร่างแรกของจิโน่นะตอนนี้เนาะคุณนี่เนาะโอ้
ตามมาเลยตะก็
อันนี้ก็ตามปะอู้ตะกองกระลมสู้
จะกองไว้โน่นนะครับสมครับมันก็ตามมาเลยนะเขาจะมาเป็นคือ location เพื่อพันเฮาก็คืออยู่บนนี้
นี่ก็เอ่อในหาดเวียงเขาก็สร้างไปแล้วเนาะโอ้โอ้มื้อนี้มื้อนี้คันบ่มีอันมื้อนี้บ่มีในพานเวียงนี่บ่บ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ถ่ายกับเย็บเด็กสองโมง
มื้อนี้คันบ่มีในหาดเวียงนี่จ้างก็บ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะอ้าวบรรยากาศของเฮา
บรรยากาศดีแฮงเรียนกองอีกเท่าไหร่เลยเนี่ย
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วนี่นี่นี่
กองข้างใน
เออ
โลเคชั่นมันมักจะมีปลาไอ้เหี้ยเอากูดิเออเออเออเป็นไทยแต่สังคมเนาะ
จากที่คอยไปเรียนภาษาอังกฤษมาระยะเวลาหนึ่งปีที่มหาลัยเนาะ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาก็เอิ้นว่า
จีเอ็น
จะสูบ
smoke
smoke
สโมกเออสโมกเกอร์
เอ่อ จะ ค่อยค่อยค่อยเดี๋ยวรอดเอารอดเอารอดเอา
มึงเบิ่งมึง ขึ้นเลยแม่สู้เวทกัน
เอาไม่ได้ จังหวะนี้เขาเห็นงูเนาะเห็นปะเห็นงูปะทุกคน นี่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 เห็นหัวมันปะนี่มันจะอยู่ประมาณนี้โอ้โหโคตรใหญ่เลย เห็นไหมเอาบ่ฮู้แล้วมันเป็นงูย่างผู้ใดฮู้แล้วบ่เฮาเด้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนมาเบิ่งอยู่ไกลๆชิดเนาะบ่เนาะตรงไอ้ตรงงูนี่ดีๆๆเห็นมันเลื่อนบ่ครับ
มันบ่ขับเลย
เห็นไหมเห็นไหมหยุดก่อนอันนี้ก็คือผลงานของเรามื้อนี้เนาะว่าจังไดเนาะเซียนโบ
โอ้โหฉันโวยตัวอันนี้ของใครเนาะของใครเนาะตอนนี้ของใคร
ของจานเวียงเนาะอันนี้ก็คือเบ็ดทั้งหมดเดี๋ยวมีลังเดียวที่ใดได้แล้วโตไม่คนนะเป้าหมายก็คือหนึ่งโลสิบโล